ผมไม่คิดเลยว่าเกมภาคแยกของ Monster Hunter ที่มันเน้นเลี้ยง monster แทนการล่าเนี่ยจะดึงผมได้มากขนาดนี้ สวัสดีครับ kubkib gaming นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมอยากจะมาเล่าให้ฟังถึง Monster Hunter Stories สอง Wings of Ruin เกมที่ออกมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย แต่ผมเพิ่งมาได้เล่นตอนปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง ซึ่งตอนนี้ผมเล่นมาได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงแล้ว เนื้อเรื่องยังเหลือเยอะนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะมาแชร์ความรู้สึกให้ฟัง เพราะผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะกำลังเล็งเกมนี้อยู่ช่วงลดราคา ยิ่งภาค สาม เพิ่งประกาศว่าจะมาในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย อาจจะอยากลองเล่นภาคนี้ดูแล้วสงสัยว่าเฮ้ย มันยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่า และยังคุ้มค่าราคาอยู่ไหม เรื่องมันเริ่มมาจากว่าเนี่ย ผมอะอยากหาเกมแนว rpg ที่ไม่เครียดมากเล่นได้เรื่อยๆ แล้วก็มีคนแนะนำเกมนี้มาในช่วงลดราคาพอดี ตอนแรกก็คิดว่าเออ เกมมันภาพน่ารักดี คงเน้นเนื้อเรื่องเบาๆ กับสะสม monster สนุกๆ แต่เอาเข้าจริงแล้วเฮ้ย แม่งเพลินจริงไรจริงว่ะ ด้วยธีมที่มันเป็นโลกของ Monster Hunter ที่เล่าผ่านมุมมองของไรเดอร์แทนที่จะเป็น Hunter เหมือนในเกมหลัก คือมันทำให้บรรยากาศมันดูอบอุ่นมีเสน่ห์ เน้นความผูกพันของไรเดอร์และ monster แตกต่างจากการที่เราเล่นเป็น hunter ที่คอยเน้นเรื่องการฆ่า monster อย่างชัดเจนเลย ส่วนเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะไม่พูดมากเดี๋ยวจะเป็นการ spoil แต่หลักๆก็คือเราจะได้เล่นเป็นไรเดอร์ที่ออกเดินทางเพื่อตามหาความจริงของเหตุการณ์ความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในโลกของเกมเนี่ย แต่สิ่งที่ทำให้ผมมาเล่นเกมก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเราไม่จำเป็นต้องเล่นภาคแรก ก็สามารถมาเล่นภาคสองได้เลยโดยที่ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้เราจะได้เก็บไข่ monster แล้วเอามาฟักเป็น monster ของเรา ซึ่งแต่ละตัวมันจะมียีนที่แตกต่างกัน สามารถโอนข้ามสายพันธุ์เอายีนของตัวนี้มาใส่ตัวนี้ได้ และระบบการต่อสู้ turn-based แบบแพ้ทาง ซึ่งระบบการต่อสู้เนี่ยมันก็จะเป็น feel เป่ายิงฉุบ ค้อนชนะกรรไกร กรรไกรชนะกระดาษ กระดาษชนะค้อน ซึ่งในเกมนี้มันจะเป็น power technical แล้วก็เป็น speed แล้วก็จะมีลูกเล่นเรื่อง double attack ซึ่งถ้าเกิดเราและ monster โจมตีตัวเดียวกันพร้อมกัน ในขณะที่ชนะแบบเดียวกันเนี่ย มันก็จะมีท่าประสานขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งพอเล่นไปได้สักพักเนี่ย จะรู้สึกว่าความลึกของเกมเนี่ยมันเพิ่มมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะตอนที่เริ่มคิดว่า เฮ้ย มอนตัวนี้มันโจมตีธาตุนี้ มอนตัวนี้ถนัดการโจมตีประเภทนี้ ต้องหาอาวุธของ monster ตัวนี้ไปจัดการกับ monster ตัวนู้น monster ตัวนี้แพ้ทางอะไรยังไงบ้าง ส่วนเรื่องผสมยีนเนี่ยมีผสมให้ตรงสายและประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มขั้นยีน ยีนตัวนี้ควรใส่ตัวนี้ ยีนธาตุนี้ใส่ตัวนั้น เรียง skill ให้ตรงจะได้โบนัส ซึ่งแบบมันล้ำลึกมากๆ เทียบกับตอนที่เล่นตอนแรกๆ แล้วในแผนที่ก็มีจุดที่ต้องใช้ monster ตามประเภท มีจุดที่ว่าตรงนี้ต้องใช้ monster กระโดดได้ข้ามไป ตรงนี้ต้องว่ายน้ำได้มุดดินได้อะไรทำนองนั้น สำหรับคนชอบเกมแนววางแผนเนี่ยน่าจะเพลินกับเกมนี้มากแน่ๆ ซึ่งโลกในเกมงานภาพและบรรยากาศเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ Monster Hunter ภาคปกติ ทุกอย่างมันสบายตาไปหมด ถ้าเกิดให้เทียบกับเกมอื่นน่าจะคล้ายๆกับเกม Zelda แล้วถ้าเกิดเทียบกับภาคหลักอย่างเช่นภาค World หรือ Wilds เนี่ยเกมภาคนี้ไม่ได้มีแผนที่แบบมิติสูงต่ำที่ทำให้เรามึนไม่มีอะไรต้องแบบลอดใต้เถาวัลย์อะไรมึนงงขนาดนั้นนะฮะ แผนที่ดูค่อนข้างจะเรียบง่าย แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป มีจุด fast travel เยอะเดินทางได้สะดวก แต่ถึงแบบนั้นแผนที่เนี่ยไม่มีจุดไหนที่มันดูโล่งเลย เพราะบนแผนที่มันจะสุ่มรังของ monster หรือว่า monster den เนี่ยที่เราสามารถแวะเข้าไปเพื่อหาไข่ของ monster ได้ตามทางได้อยู่เรื่อยๆ แถมทรัพยากรต่างๆที่ให้เก็บบน map เช่นสมุนไพรแร่น้ำผึ้งอะไรต่างๆเนี่ยโผล่มาให้เก็บกันแบบฉ่ำๆเลยฮะ และสำหรับสายแวะนะไม่ต้องกลัวว่าไม่มีอะไรทำเลย แวะโน่นนี่นั่นได้ตลอดตามทาง ซึ่งตัวเกมก็จะมีระบบเร่งเวลาตอนต่อสู้ได้ถึง สาม เท่า และสามารถ skip การต่อสู้ได้เลยสำหรับ monster ที่เลเวลน้อยกว่าเราเยอะ คือไม่ต้องเสียเวลาในจุดนี้ถ้าเกิดเราอยากฟาร์มเยอะๆ แล้วถ้าเกิดพูดถึงกราฟิกเนี่ย ผมคงพูดได้แต่บน พี ซี เป็นหลัก เพราะว่าผมเล่นบน พี ซี นะฮะ ซึ่งการเล่นเนี่ยก็ภาพลื่นไหลสวยงามดีไม่มีปัญหาไม่เจอ frame drop อะไร ถึงแม้ว่างานภาพเนี่ยจะไม่ได้ระดับ Triple A แต่ว่าการออกแบบตัวละคร monster และแอนิเมชันเนี่ยก็ออกมาได้ดูดีแล้วก็น่ารัก ท่าไม้ตายต่างๆบางท่าก็ออกแบบมาให้ตลกปนเท่ แอบอมยิ้มได้เล็กๆตอนดู ส่วนใน Switch หนึ่งเนี่ยย้ำว่าใน Switch หนึ่งนะฮะ เท่าที่ดูหลายๆรีวิวมาเขาบอกว่ามันมีปัญหาเรื่อง performance อยู่บ้าง แต่ว่าในเมื่อปีนี้เนี่ยเครื่อง Switch สอง มันออกมาแล้ว มันน่าจะแก้ไขปัญหาในจุดนี้ได้ดีเลย เพราะว่าเอฟเฟกต์ของเกมอ่ะมันก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรขณะที่กินสเปคเยอะๆ ซึ่งโดยรวมเนี่ยมันมีความเป็นเกมแฟนตาซี rpg ที่มันอบอุ่น เหมาะสำหรับคนที่อยากพักจากเกมแอคชั่นจริงจัง แล้วมานั่งฟักไข่มอน ลุยดันแบบเบาๆ แบบไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วถ้าเกิดสู้ไปติดตรงไหนเนี่ยมันก็สามารถฝึก monster ใหม่ๆมาช่วยต่อสู้ หรือข้ามไปทำอย่างอื่นก่อน เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันให้อิสระกับเราค่อนข้างมาก อ่ะหลังจากอวยมาเยอะแล้ว มันก็มีหลายอย่างที่ต้องติเหมือนกัน ด้วยความที่ว่าเกมนี้เนี่ย monster มันเยอะมากเป็นร้อยตัว บางทีเราก็จำไม่ได้ว่า เอ้ย ไอตัวเนี้ยมันแพ้ธาตุไหน ตัวนี้มันใช้ทางอะไร มันออกการโจมตีแบบไหนบ่อย ซึ่งถ้าเกิดระบบเกมเนี่ยมันสามารถเปิดให้เราดูข้อมูลระหว่างการต่อสู้ได้เนี่ยมันจะดีมากเลย ส่วนการต่อสู้บางจังหวะ ก็มีจุดที่ทำให้เราต้องรัวปุ่มให้ monster ต้องวัดพลังกัน ซึ่งเอาจริงเราก็กดชนะมันทุกครั้งนั่นแหละ แต่บางทีเราก็ขี้เกียจรัวปุ่มปะวะ แล้วบางระบบบางอย่างมันยังอ้างอิงโชคมากเกินไป ยังเน้นการสุ่มมากเกินไป อย่างเช่นการฟักไข่ออกมา บางทีมันก็ต้องสุ่มได้ยีนดีๆ มันอาจจะต้องทำให้เราฟักไข่หลายรอบ แต่มองอีกมุมนึง มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นการกระตุ้นให้เราไปหาไข่เยอะๆมาลอง ทำให้เรารู้สึกว่าไม่เร่งรีบเกินไป มันกำลังค่อยๆเลี้ยง monster ด้วยความใส่ใจมากกว่าเลี้ยงแบบผ่านๆไปที แล้วถ้าเกิดมาเจอราคาเต็มในปี สองพันยี่สิบห้า ให้พูดตามตรงผมว่าควรรอก่อน แต่ถ้าเกิดเจอช่วงลดราคาสักเหลือสัก ห้าร้อย หกร้อย แบบที่ผมเจอเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากเลย แล้วก็ไม่เสียดายที่จะซื้อเลย พอแค่เล่นไปประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงแรกเนี่ย ก็รู้เลยว่าเกมนี้มันมีรายละเอียดแล้วมันใส่ใจรายละเอียดมาก monster มีหลากหลาย quest ก็ไม่จุกจิกเกินไป รับ quest ง่าย ทำ quest ได้ไม่ยาก และเนื้อเรื่องก็เริ่มมีอะไรให้ตามอยู่ได้เหมือนกัน ก็สรุปนะจุดนี้นะฮะ ผมยังเล่นไม่จบนะ อย่างที่บอกยังเหลืออีกหลายเมืองหลายตัวละครที่ยังได้เจอ monster ก็ยังเจอไม่ถึงครึ่งเลย แต่ก็บอกได้เลยว่ามันไม่ได้เป็นเกมที่แบบว้าว ไม่ได้อลังการเวอร์วังอะไร แต่เป็นเกมที่สามารถเล่นได้เพลินๆ สนุกๆไปเรื่อยๆ คือพอเริ่มเล่นแล้วมันอยากจะเล่นต่อไปเรื่อยๆ เหมือนมีอะไรเล็กๆให้ทำตลอด อยากแวะสำรวจตรงนู้นตรงนี้ รัง monster หายาก เอ้าโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว แวะหน่อยละกัน แวะเสร็จก็เฮ้ย มีมอนตัวนั้นที่เรายังขาดชิ้นส่วนอยู่ก็สู้หน่อยละกัน แล้วบางทีฟักไข่ตัวใหม่ที่มันดูเก่งๆออกมา มันจะมีความรู้สึกเล็กๆว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยเราจะปั้นให้แม่งเทพเลย แต่แป๊บเดียวก็เจอ monster ตัวใหม่อีกแล้ว สรุปยังไม่ได้ปั้นจริงจังเลยสักตัว และสำหรับใครที่เล่นจบมาแล้วนะฮะ แล้วรู้สึกยังไงกับเกมนี้ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ อยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ผมประสบพบเจอมาเนี่ย มันตรงกับคนอื่นหรือเปล่านะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เล่นแล้วกำลังลังเล เก็บไว้ใน wish list ก่อนนะ รอช่วงลดราคาแล้วค่อยจัดก็ได้นะ เพราะเกมนี้ออกมาได้หลายปีแล้ว ซื้อตอนลดเนี่ยมันคุ้มที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดต้องซื้อเกมราคาเต็ม ไปซื้อเกมออกใหม่ดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่อยากรอก็จัดเลยนะฮะ ยังไงก็คุ้มอยู่ดี แค่อาจจะคุ้มไม่เท่านะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ